แสงอาทิตย์คือตัวแทนของการเริ่มต้น คือความสดใส คือแหล่งพลังงานให้กับทุกสรรพชีวิต เพราะมีแสงอาทิตย์จึงมีชีวิตและการเติบโต
Yaer muiq cae lawq. Yaer muiq cae lawq. Yaer muiq cae lawq.
You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you. Please don't take my sunshine away.
ด้วยความห่างไกลและยากลำบากในการเดินทาง พื้นที่ชายแดนไทยพม่า อย่างโรงเรียนบ้านแม่โขะ ตำบลแม่สอง อำเภอท่าสองยาง จังหวัดตาก ประเทศไทย หนึ่งในสาขาของโรงเรียนแม่สลิดหลวงวิทยา จึงยังไม่มีไฟฟ้าใช้ ลำธารสายน้อยท้ายหมู่บ้าน นอกจากจะเป็นแหล่งน้ำ แหล่งอาหาร และที่พักผ่อนของผู้คนในชุมชนแล้ว ยังเป็นแหล่งผลิตพลังงานเพียงหนึ่งเดียวในยามค่ำคืน แต่มันยังไม่เพียงพอ
How much I love you. Please don't take
กลุ่มบริษัทโกล หนึ่งในผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนที่เข้ามาดำเนินธุรกิจผลิตกระแสไฟฟ้าในประเทศไทยมากกว่า 2 ทศวรรษ เล็งเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบ สร้างความเจริญให้กับสังคมท้องถิ่นไทย จึงได้ริเริ่มโครงการพลังงานไฟฟ้าเพื่อการศึกษาขึ้น โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนจากโกและ NG ซึ่งเป็นบริษัทแม่ และมีมูลนิธิพลังงานไร้พรมแดน องค์กรเอกชนที่ไม่หวังผลกำไร ซึ่งทำงานกับชุมชนด้อยโอกาสตามแนวชายแดนมาอย่างต่อเนื่อง เป็นแนวร่วมในการนำแผงโซลาร์เซลล์ไปติดตั้ง และนำความรู้ในการซ่อมบำรุงไปอบรมให้กับโรงเรียนและชุมชนที่ยังเข้าไม่ถึงระบบไฟฟ้า เช่นเดียวกับโรงเรียนบ้านแม่โขะอีกหลายแห่ง
Take my sunshine away.
ทางมูลนิธิเราได้ทำงานในพื้นที่มาเป็นระยะเวลากว่า 5 ปีแล้วค่ะ บริษัทโกลได้ติดต่อทางมูลนิธิเรามาว่าทางบริษัทมีโครงการที่จะสนับสนุนอุปกรณ์โซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกล เราก็มีการให้ความรู้กับชุมชน แล้วก็ทางโรงเรียนนักเรียนครูในการดูแลรักษาอุปกรณ์ แล้วก็การใช้งานอย่างถูกต้อง แล้วทางโรงเรียนก็มีการจัดสรรงบประมาณในการสนับสนุนในการดูแลระยะยาวค่ะ ทำให้โครงการยั่งยืนค่ะ
18 เดือนของการทำงานร่วมกันจนถึงกันยายน 2558 โครงการพลังงานไฟฟ้าเพื่อการศึกษาได้ติดตั้งพลังงานสะอาดจากแผงโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตามแนวชายแดนจังหวัดตากไปแล้วทั้งสิ้น 31 แห่ง รวม 46 แผง ทำให้เกิดประโยชน์กับเด็กนักเรียนและชาวบ้านกว่า 1,800 คน และหมู่บ้านที่ห่างไกลอีก 5 หมู่บ้าน
In general terms, our CSR effort is focused on three main axes: educational development, improving the quality of life, and environmental conservation. And so we're very happy to be able to bring power to these areas. And of course, the electricity we bring is solar electricity, so it's a green, sustainable, carbon light form of electricity. By bringing power to these schools, we can also enable bringing technology to the schools, and we've worked closely with Microsoft Thailand to do that. It's really amazing to see the concentration on the face of kids who have never worked with a mouse in their life before.
พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ไม่เพียงแต่จะเป็นการสร้างประโยชน์ให้พื้นที่ห่างไกลเท่านั้น หากยังเป็นกิจกรรมเพื่อสังคมที่เชื่อมโยงกับงานหลักของบริษัทโกลในฐานะผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยด้วย นอกจากนี้การส่งเสริมให้คนในชุมชนมีความรู้ความสามารถที่จะซ่อมบำรุงและดูแลแผงโซลาร์เซลล์ด้วยตัวเองได้ ก็ยิ่งย้ำให้เห็นว่ากิจกรรมเพื่อสังคมครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ตั้งใจออกแบบมาเพื่อสร้างประโยชน์ในระยะยาว สร้างความรู้เพื่อการพึ่งตนเอง และสร้างงานให้กับชาวบ้านเป็นสำคัญ โครงการนี้จึงเป็นหนึ่งในโครงการเพื่อสังคมที่ได้รับเลือกจากบริษัท Engie ซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่ฝรั่งเศส ให้เป็นโครงการตัวอย่างของการผสมผสานธุรกิจหลักขององค์กรเข้ากับการช่วยเหลือชุมชน และเป็นการสร้างโอกาสในการพัฒนาให้กับประเทศที่องค์กรเข้าไปดำเนินธุรกิจอยู่ด้วย แววตาที่สุกสว่างราวกับดวงดาวน้อยๆของเด็กๆ ยิ่งแจ่มใสมากขึ้น เมื่อคุณครูเปิดอุปกรณ์การสอนใหม่ๆ ที่ทำงานได้ด้วยพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ให้พวกเขาได้เรียนรู้ สำหรับเรา โครงการนี้ไม่เพียงช่วยปรับปรุงคุณภาพชีวิต และการสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กๆ แต่ยังช่วยนำความสุขมาสู่หัวใจของทุกคนที่เกี่ยวข้อง
จากปกตินะครับ การสอนเนี่ยไม่มีสื่อไม่มีอะไร เด็กก็จะทำตามที่ครูสั่ง ว่าครูถามอะไรเด็กก็ตอบมาตามหนังสือ แต่พอมีระบบโซลาร์เซลล์ เราสามารถมีสื่อการสอนเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจากทีวีแล้วก็จากโน้ตบุ๊กเพื่อต่อขึ้นทีวีนะครับ เด็กมีความสนใจมากขึ้น กระตือรือร้นในการเรียนอยากที่จะเรียนรู้รู้สึกภูมิใจ ดีใจที่เห็นสิ่งแปลกใหม่เข้ามา
กลุ่มบริษัทโก หวังให้ความอบอุ่นจากดวงอาทิตย์ ได้แปลเป็นพลังงานที่จะนำไปใช้เพิ่มโอกาสในการศึกษา หาความรู้ให้กับเยาวชนของชาติในพื้นที่ห่างไกล อันจะเป็นจุดเริ่มให้เกิดความก้าวหน้าที่ยั่งยืน และอนาคตที่สว่างไสวของชุมชนและสังคมไทยต่อไป
My sunshine away.
ยาเอมือเชโล เย้